พ่อดู
ครับ ตัวนี้ก็คือปูภูเขานะครับ สังเกตเบิ่งสิมีกล้าม เดี๋ยวพ่อทำให้เราอยู่ มันจะไปให้ได้ไง มันเป็นลูกจะไปให้กับเฮียเราได้ไง ปากก้านี่ เบาๆ ลูก เดี๋ยวพ่อทำเฮียเราอยู่ เดี๋ยวคลิปเรียวไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวไม่มีคนดูเรานะ เดี๋ยวเขารำคาญเขา เดี๋ยวเราเลื่อนผ่านเลย นี่ พี่น้อง อันนี้มันเป็นปูภูเขานะพี่น้อง ปูภูเขา ครับ อ๋อ นี่ปูภูเขาด้วยลูก ครับ เดี๋ยวพ่อทำเฮียเราก่อนแป๊บนึง ปากก้าจะกวนพ่อแล้วเว้ย มึงอะ เอาเข้ามา
อย่าเฮ็ดกำลังแต่คุยตีมึงเลยนะ คุยบอกให้เด้อนะ
เห็นไหม แม่ด่าแล้ว แม่ตีแล้ว แม่โมโหแล้ว อันนี้คือปูภูเขานะครับพี่น้อง มันบ่คือปูนา ปูทะเล ปูม้า ปูหยังนี่ เป็นปูภูเขา มีแห่งเดียว ก็คืออยู่โพธิ์ชัยนะครับ มันจะขึ้นอยู่ข้างๆ สี่เลน ที่ไปสี่เลนตัดผ่านระหว่างกาฬสินธุ์ไปกุฉินารายณ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้ปูทะเลจะอยู่ บ่แม่น ปูภูเขาอยู่บนภูเขาเท่านั้น สิมีอยู่เทิงเทือกเขาดงแม่เพชรพี่น้อง สุดยอดมากเลยครับ นี่เรานี่กำลังจะเอามาเพาะพันธุ์ กำลังสิเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเฮียเหลา ลุงศิลาฟาร์ม เอามาเลี้ยงอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ย